เอาแล้วเอาแล้วบลาก้าแล้ว จุดจุดโอ้ยจุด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  นี่
นี่มาตัว
หลุด
เอาโจ
ตัวอยู่ตัวอยู่
สวัสดีครับ นั่นน่ะ <laughs> เอาไหม
เอาอย่างไรแล้ว
สวัสดีครับครับมื้อนี้มาพบกับ ทีมงานวุ่นวายฟิชชิ่ง มื้อนี้บ่ได้ฟิชชิ่งนะครับมื้อนี้มันยามรอบครับผม ไปติดตามเบิ่งครับว่ายามธรรมดานะครับ ง่ายมองพร้อม เพื่อปลามสีเขาไหลไซโบสีเขาไหลกว่านี้ เราติดตามชมครับผม ไปเลย let's go นายแบงมารออยู่แล้ว ผมสองคนมาทีหลังครับกับตากล้อง
เอาขวดหน่อยมาบ่น่ะ
บอ หนัก
ตากล้องครับผม
สวัสดีครับ ข่อยเองครับเจ้าแม่น้ำคูครับ โอ้น้ำลึกเลย บ่ได้แล้วถึงบ่ถึงแล้วต้องไปร้ายนี่แล้ว โอ้น้ำเย็นดี
แง่ไปมึงเก่ามึงเดียวกันบ่ ไปทางใดเบิดสองอันสามอัน เอาลีหลังนึงบ่หาบ่ รอบหายพี่น้องรอบหายเมื่อวานน่ะหาบ่เจอ <laughs> หนึ่งยังมันเสียไปใส่ไหม ป้าหยาจนเละเบิดหาบ่เจอหาบ่พ่อ จักเจ้าของลืมก็บ่รู้ไหม คนใส่เนี่ยนะแบ่งคนใส่ ซอยกันหาปลาจน แปลนเบิดบ่เจอ
นะครับมาเก็บรอบ เก็บหอยพร้อมมือนี่ ที่ได้จักตัวเมื่อวานเห็นบักหลายหลาย
ใจของงามไม่หักเนี่ยแม่งเอาปลาโด ถ้าปลาโดเข้า
ไปครับเคลื่อนที่
หนึ่งที่
เมื่อยได้แล้วเนาะ น้ำวิดหัว
ลึกอีหลีลึก
ยอดเลย
มีอย่างที่บอกว่า บอกทีมงานไหม
มาซอยเด้
มาซอยเนี่ย เรียกไอ้นะ เห็นไหมใส่มือ เหยียดขึ้นเมียอะไรอยู่
โอ้โห
<laughs> โอ้ ไกลอยู่เด้นี่ เกือบ500 เมตรอะอ้อมอ่างอยู่นี่
แล้วรอบเขาตัวนี้
ฮะ
นี่
เฮ้ย
นี่เออ เขาเบิ่งร้อยมาเบิ่งรอบ มาเบิ่งของข่อยข่อยก็ยกของเจ้ากันแหละ
โอ้ยรอบตัวนั้น
ไปเป็นยังดอก
มีรอบคนอยู่ว่าอยู่ก็เป็นห้อยนี่นี่
รอบคนละสูตร มาสูตรมันไผมันมัน
บ่ได้ยามของผู้ใดเด้อต่างคนต่างทำมาหากิน
แต่ยังไม่ยามของข่อยเด้
แต่ยังมายามของข่อยได้จบไปรอบขึ้นพร้อมเด้ ท่านดูข่อยยามนี่
เดี๋ยวฟังข่อยไว้ดีๆนะ
ข่อย
ข่อยโหดเด้อ
โหดได้ข่อยหักลงน้ำเลยเด้ บ่เล่นได้ซื้อบ่เล่นได้ซื้อครับพี่น้อง จริงๆแล้วบ่กล้าเฮ็ดจั่งซั้นดอก
แต่ก็แอบอยู่ แอบคิดอยู่จักหน่อย
แอบคิดครับ
มาต่างคนต่างทำมาหากินครับ อย่าไปเบียดเบียนกันเลย เพื่อเขามีลูกสี่ลูกห้าไหม
อืม
ปลาบ่ได้ลูกเมียสิกินหยังเถอะ
เออ
เรามีเหตุผลด้วยล่ะ
บ่มีเห็ดขมตัวนี้
แต่เขาบ่คิดคือเฮาหั่นนะ
บ่คิดคือเฮาบ่
บ่คิดคือเฮา เห็นอยู่ในรอบเสมอ น้ำแม่งเบิด
พอดีลืมแมงเอาไปด้วยกันเลย
ยามบ่พ่อย้ายรอบพ่อมาสิแม่มันนี่
นี่ ฟังในวุ่นนะฟังวุ่นนะ
ให้มันอยู่ใกล้ๆกันกันนั่นนะ
เอาไปใส่ข้างในหุ่นบ่
ข้างในเลยกันเออข้างหน้าเหลือสองอัน
ข้างหน้าเหลือสอง
แย่มาดูสิล่ะ
บ่เห็น
ถ่วมเข้าบู เสียกว่าจะใส่
เรือมาแต่บ่เห็น
ไม่เห็นหรอ
รอบมันจมเนาะ เสร็จไป ไปหายามรอบต่อ
หลังนี้ก่อนเนี่ย ไล่ออกไป
เอาถือกันเอาขวด
บอกว่างคือยังบ่มีรอยแหวกตรงนี้คือมีรอยแหวกแล้ว
เดี๋ยววางท่าน มันมีบ่เคยพลาด
วันหนึ่งวันหนึ่งเราขึ้นจากล่องว่าเรือนี่เรามาวันไหนล่องบ่ขึ้นจักวัน
เหี่ยวแปลนเลยดิ กินแหนม
กินแหนม
เหลือออกมันจะกินแหนมเหมือนกันน่ะ
โอ้ แม่งมาเรียนอีกแล้วมีโตด้วยเนี่ย
เฮ้ยมันมีแมงเหมือนมันมีปลา วันน้ำมันนิ่ง
ไม่อยู่ตรงกลาง
เอาครับพี่น้อง หลังที่สองครับหลังที่สอง หลังที่สองกับบ่มีตัว คือว่าเขาโดนเปิดว่ะ เปิดโปง สองหลังแล้ว ปลาบ่ทันได้เข้าครับ
ตามหลังมันอยู่
ไป หลังที่สาม ไปครับ เอา บลาก้าแล้วบลาก้าเอ้ยจุ๊บจึดจุ๊บจึดจุ๊บจึดเอาเส้นน้ำจะหน่อยนะน้ำจะหน่อยนะ
แต่ถ้ามันดินหางเพื่อ
เออจุ๊บจึดจุ๊บจึดจุ๊บจึดนี
เออไปที่แล้วมัน่จะออกขึ้น
โอ้ย ไอ้ปากยังไงปากยังปากยังนี่แล้วขี่เลี้ยมาเร็ว
เอามาที่ หมุนมา ใส่เนื้อใส่
เอาไปนี่
วันนี้คือเก่าแล้วครับ
สองตัวครับสองตัว
เจาะเบิ่งเฮาบ่
จากว่า หลังที่สามครับ พอมีตัวครับนี่ สองแต้มสวยๆ ทางไหนต่อ
ข้างหลังครับไปเรื่อยๆ
นี่ก็หลัง ที่ว่าเพื่อน
หลังหมัน
เดี๋ยวเอาถือหน่อยไปว่าเป็นแล้ว มันมีมือเด้อันนี้ว่าได้มัดด้วยกันได้นี่ ปากเปิดได้เนี่ย
ใส่สวยอยู่
สวยๆงุ้มหมกหอยน้ำงามไหมเนี่ย มา ดุนกันครับพี่น้องมาเร็ว เจ้า โอ้โห
เอาจบ
ตัวอยู่มีตัวอยู่ โคนมีตัวอยู่ครับ
ขี่แท็กเจ้าขี่แท็ก
เอ้ย มินิ
มีอะไรมินิ
ไม่ใช่
โอเค นี่ครับ หลังที่6มีตัวน้อยตัวเดียวครับ ทั้งหลังมีอีก2หลัง6เป็น7เป็น8หลังที่7กับหลังที่8ไปเอา
หลังนั่นยามแล้วบอกไม่เขียนดัง
มันมีอย่าง หวงหนาบ่วะหวงที่ห้างเขาไม่อยู่นี่
เลือกใจหลังหนึ่งไม่ใช่
ตัวนี้ ตัวนี้กับข้างใน
อันนี้หลังที่7ครับผม หลังที่7เอาลุ้นกัน หลังที่7บ่มีโตครับ เอา มาดูกันหลังที่8มันมีโตหลังที่8ปลาบ่เข้า ปลาบ่เข้าหรือว่าคนมาเข้าก้อนปลานี่
ยกแล้วบ่
ลงแล้ว
บ่มี ตื่นบ่
ไปครับทุกคน พยายามหลังที่9หลังที่10หลังที่11กัน11หลัง หลังที่12หาย จักหายเลยจักรอบล่มกับบ่รู้
อาจจะโดนลักลอบ
โดนเปิดโปงแล้ว
ขายออกไปแล้วน่ะสิมีตัวอยู่พี่น้อง หมดแล้ว ให้กำลังใจเจ้าของ
ใช่
บาง มารอบที่แล้วมันมีแต่คายพร้อมเด้เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว จะไปกันเอง
โอ้มันหักตอนนี้วะ
โอ้
หมุนไปฝั่งนี้ โอ้ยเสียบเสียบขา
อุ้ยครับ มา เอาดิยกให้ เอาเสร็จแล้ว เอาเลย
เบิดละกล้อง
โอ้ย
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
คู่ไปไหนแมวคู่ไปไหน
หลังที่9 ครับหลังที่9ทุกคน
เอ้า
หลังที่9ไซส์สวยๆเดี๋ยว นี่ ลงน้ำครับลงน้ำเลย
หักแต่ว่า
เหยียบหักหรือเปล่า
ใช้เชือกฟาด
โอ้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย ไม่อยากสิพากเลยบักใหญ่บักเต โอ้ โอ้
ดามหลอกเลยนะ หักครับ ปลาตำ ไอโบ
นี่ดามรอบนี่ดามยังครับเนี่ย
ดำเด็ก
ว่าได้ดามใจบ่ ดามใจเนี่ย ไปง่ายอีกหลังหนึ่งไปเบิ่งอีกหลังหนึ่ง
มาแล้ว
หลังนี้ก็ง่ายนะครับ มาบ่ได้ก็บ่ค่อยได้บ่หลังนี้
นี่
แต่ว่าน้ำอ้อมอยู่นี่เป็นโลแล้วเด้นี่
ไปครับ หลังสุดท้ายเฮาแล้ว หลังหมันคือกันเด้หลังนี่ มาลุ้นกันว่าสิมีโตบ่
อยู่ไกลหมู่อยู่ต่างหาก
ไก่หมูอยู่หลังเดียวออดหลอดเลย
สิง่ายก็จังใดจังใดอยู่แม่นบ่
ยังไงบ่ทันตา
สิง่ายก็เสียดายเด้หลังหมานเนาะหลังนี้
ไอ้หลังไม่เสียบดัก มันมีไม้อยู่ใต้น้ำครับ ไปบ่เห็นนี่ย่างไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้
แล้วมันต่างหาก้
เว ยอื้อเลยเนี่ย
นี่ละนี่ละ
โอ้เนี่ยน้อง
<laughs> นี่ต้นสโน
สนุก
เขาตัดแล้วเขาตัด ใต้น้ำ มันตัดเชียงนี่สิ มันทางดากมันไม่เห็น นี่ มุงนี่
โอ้ยแขนขา
เจอสแคตขาไปแล้วแค่นี้
ดึงกันมา
หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย
สี่หาตัว สี่หาตัว
<laughs> ออกตาเขาดีโอ้ยหลังสุดท้าย
เขย่าเลยเขย่าเอาตะไคร้มันออกเลย
เอ้า ยางเสียไปใช่ปะ
บ่มี
ฮะบ่มีบ่
บ่มี
ไปครับ เหมือนแล้วภารกิจเท่ามือนี้
ยังน้ำหารอบอีกบ่
นี่ลองไปเบิ่งดิใส่วะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ไป
มีอยู่อย่าง
เบิ่ง ไปครับ ขึ้นครับขึ้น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 น้ำได้แล้วพอแล้วเข้ามือนี่ ถือเป็น น่าประทับใจอยู่ผลงานมือนี้